เพื่อนวันนี้ งานรับเหมาศาศวัตวิศวกรรมนะครับจะพามาดูจากขั้นตอนครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำเริ่มงานกระจกอลูมิเนียมนะครับ เข้ามาแล้วก็ในส่วนของงานที่ทำอ่างซิงค์นะครับ แล้วก็ในส่วนของงานที่เตรียมไว้สำหรับครั้งที่แล้วก็จะเป็นงาน ราวสแตนเลสครับเดี๋ยวเชิญเพื่อนเข้ามาเลย จากครั้งที่แล้วนะครับก็มีงาน ติดตั้งสุขภัณฑ์ใช่ไหมครับ ติดตั้งสุขภัณฑ์นะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับทั้งชักโครกอ่างล้างหน้ากระจกนะครับ แล้วก็จะมีงานในส่วนของราวสแตนเลสนะครับ ก็ทำจาก โรงงานออกมาแล้วนะครับก็เข้ามาติดตั้งหน้างานนะครับ การทำงานราวสแตนเลสถ้าทำจากโรงงานมาก็ดีคือ ก็รวดเร็วในการติดตั้งนะครับ หรือจะอีกวิธีหนึ่งที่นิยมใช้กันก็ทำหน้างานเลยนะครับ built-in หน้างานได้เลยนะครับส่วนรายละเอียดในการดูในการตรวจนะครับก็ดูตาม ความละเอียดของงานนะครับรอยเชื่อมนะครับอย่างที่เราเห็น การเชื่อมก็ยังเชื่อมไม่เต็มนะครับ ก็มีการมาเก็บ ขึ้นมาดู ก็ต้องมีการมาเก็บรายละเอียดนะครับ ตัว ที่เป็นรอยต่อครับ งานเชื่อมพวกนี้ถูกเชื่อมโดย เครื่องเชื่อมอาร์กอนนะครับ การดูนะครับดูระดับดูความแข็งแรงนะครับ ดูความสวยงามนะครับ ประตูอลูมิเนียมนะครับเสร็จแล้วนะครับ หน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ อีกห้องหนึ่ง มาดูอีกห้องหนึ่งครับ การดูนะครับบานก็ดู ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดนะครับ การเก็บแนวนะครับ ตัวซิลิโคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรอยขอบของกระจกนะครับ ยางอัดขอบตัวนี้สำคัญมากครับ ถ้าอัดไม่ดีนะครับจะมีการหลุดระหว่างใช้งานก็ต้องมาซ่อมอะไรอีกเยอะแยะนะครับดังนั้นสิ่งจำเป็นก็คือต้องอัดให้แน่นนะครับ ยางให้แน่น ช่วงโช้คประตูนะครับ ดูอีกห้องนึงนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของสุขภัณฑ์นะครับที่ติดเข้าไปแล้วนะครับ อีกส่วนนี้ก็เป็น อีกห้องหนึ่งนะครับ ในการดูงานติดตั้ง โครงอลูมิเนียมพวกนี้นะครับ ผมให้ความสำคัญเรื่องของ ระดับนะครับ ระดับแล้วก็ขอบงาน นะครับขอบงานหมายความว่า ของงานนะครับ เป็นสำคัญนะครับ และสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยคือยางขอบนี่นะครับสำคัญมาก เพื่อนๆเห็นว่านะครับเคยเห็นนะครับว่า ใช้ไปนานๆนะครับจะมีหลุดจะมียืดออกมานะครับ ตัวนี้เป็นงานติดตั้งที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ จะดูลักษณะงานของเรานะครับ เก็บขอบนะครับ เชียร์ไหนที่เขาให้มาก็บางทีบางจุดก็อาจจะ ใหญ่ไปเล็กไปนะครับก็มีการเก็บขอบให้มันดูกลมกลืนสวยงามนะครับ ซึ่งหลังจากนี้แล้วนะครับเมื่องาน บานอลูมิเนียมเสร็จงานบานทุกบานเสร็จนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของงานสีนะครับ เรื่องของงานสี นะครับ งานสีก็น่าจะเข้าอีกสักประมาณ วันที่อะไรครับ น่าจะประมาณอีกสัก วันที่3นะครับอีก2 ถึง 3 วันนะครับถึงจะเข้าได้ ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์และครับค่อนข้างมากนะครับสำหรับตึกอาคาร7 คูหาหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของงาน ที่กำลังทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ